ที่เหมาะสมกับคนตาบอดค่ะลำดับถัดไปนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรของเราค่ะ
แก้ง่วงหรือไง
ขอเรียนเชิญนะคะท่าน ซึ่งท่านวิทยากรของเราในวันนี้ค่ะนายจตุพลหนูท่าทองนะคะ หัวหน้าฝ่ายงานเทคโนโลยีสารสนเทศและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนตาบอดมูลนิธิคนตาบอดไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรของเราด้วยค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่โจด้วยนะฮะ เจอกันทุกงานเลยนะพี่
อืม
ผมนี่ รู้สึกนะเมื่อกี้พอเขาบอกพบกับนายจตุพลหนูท่าทองได้ยินข้างล่างดังโห อีกแล้วเหรอ ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ได้รับการให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก น้องชายนะครับท่านประธานเดย์ของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย นะครับซึ่งวันนี้หัวข้อที่ ผมได้รับมานะครับก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้แอปหรืออุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ป้องกันหรือ
มันหนักเกิน
การ
ไม่หนักเกินให้ได้
รู้ทันต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพินิจของเรานะครับ แต่ก่อนที่จะคุยกันเนี่ยนะครับ ผมจะแจ้งทุกท่านอย่างนี้ครับว่า จริงๆแล้ว หลังจากที่ผมได้รับติดต่อมาเนี่ยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะผมจะมาดีหรือเปล่า นะเพราะผมเนี่ยมีประเด็นกับประธานอยู่ นะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยประธานติดเงินผมอยู่ 30,000 แต่ผมไม่อยากพูดเลยนะตรงเนี้ย
เอ้า
ผมจริงๆอะผมไม่อยากพูดเลย
ให้สมาชิกช่วยใช้
ผมอะไม่อยากพูดเลยเพราะว่า คือ ยังไงอะผมเพราะว่าผมมาถึงที่นี่นะ เขาไม่มาคุยกับผมเรื่องนี้เลยนะ
ฮะ ว่า เออเข้าใจอยู่
เขาไม่มาคุยกับผมเรื่องนี้เลย
ไม่พี่เขาให้พี่เก่งช่วยใช้เงินไง
คือผมก็ไม่แน่ใจว่า
เออ เขากำลังหาแนวร่วม
เขาจะรอให้ผมไปทวงก่อนหรือยังไงอะไรยังไงก็ไม่รู้
เขาให้พวกเราทุกคนหารกัน
ผมก็เลยฟ้องพี่น้องประชาชนเลยก็แล้วกัน นะ แล้วผมเนี่ย นิสัยผมนะครับก็ไม่ได้ต่างกับคุณเซนมากนะผมจะบอกให้ ใครยืมตังค์ผมเนี่ยผมอัดคลิปไว้นะครับ
เออ
แล้วกรณีของท่านประธานเนี่ยผมก็อัดคลิปไว้เหมือนกัน ให้เปิดเลยใช่ไหม
เออ AI แน่เลย
อืม
ธุระอะไรหรือเปล่า เนี่ยครับ เขาบอกผมว่าจะคืนมาวันที่ผมมาเป็นวิทยากรแต่ผมเดินเข้ามาในห้องเนี่ย เขาไม่มาพูดอะไรกับผมเลย ผมจะทำ AI ทำไมผมทำไม่เป็น เนี่ย แล้วทุกท่านคิดว่าผมควรยังจะเป็นวิทยากรให้เขาอีกไหมอ่ะ คือผมจริงๆผมก็ไม่ได้อยากพูดนะเรื่องพวกนี้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ แต่จริงๆแล้วพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย ผมก็คิดว่าทุกคนก็ควร ต้องรู้คือต้องขออภัยนะที่พาทุกคนเข้าสู่เรื่องดราม่าหน่อยนะ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คืนตังค์ผมมาเถอะ
อืม
เป็นไงครับ ถ้าเราเจอแบบนี้แล้วเราไม่รู้ทันเนี่ย เป็นไงฮะ เชื่อไหมฮะ เสียงเหมือนเดย์ไหมฮะ เอาผมถามอันนี้ถามแบบเอาแบบไม่ต้องกลัวโง่ไม่ต้องกลัวไม่โง่นะ ผมถามเลย มีใครที่เชื่อตั้งแต่แรกไหมครับตอนแรก
ไม่เชื่อ
มีไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เอาจริงๆเอาจริง
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อเลยเหรอ
ไม่เชื่อ
เอางี้ มีทั้งเชื่อและมีทั้งไม่เชื่อ คือผมจะบอกงี้นะครับว่าการใช้วิธีนี้ นะครับการใช้วิธีนี้เนี่ย มันเป็นวิธีที่ คือถ้าบวกกับการเล่นละครเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยนะ
ทุกคนช่วยคืนให้ผมได้ไหม
มันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน
<laughs> เออทุกคนนะ
โดยเฉพาะ
ไม่ใช่ว่าคนเดียว
กับคนที่อาจจะไม่ได้รู้ทันในเรื่องของกลโกงต่างๆแต่ยังไง
การสะกดจิตหมู่
ใช่
30,000ผมยังเอาอยู่นะครับ
ต้องฟังให้ดีๆนะ
เขาจะเล่นต่อ
<laughs> เนี่ย
โดยเฉพาะพี่เก่ง
พูดไม่ออกเลย ไม่พอ ไม่พอ ค่าวิทยากรเนี่ยไม่พอ อยากฟังอีกทีไหม
เอาอีกทีค่ะ เออเพราะว่าอยากแย่ง
เมื่อกี้ยังไม่ทันได้จับผิดใช่ไหม อันนี้เดย์โทรหาผมตอนตื่นนอนพอดีนะ
<laughs>
อ้าว เดี๋ยวนะ คือ โอเคเดี๋ยวสักครู่ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดี ไอ้คลิปที่ผมอัดไว้เนี่ย มันเป็นคลิปที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะครับ
สวัสดีครับพี่โจ้ผมเดย์เองนะครับ
ว่าไงครับเดย์มีธุระอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ผมไม่มีเงินจริงๆครับพี่ผมขอยืมพี่สัก30,000ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับแล้วเดย์จะคืนพี่เมื่อไหร่เอ่ย
เดี๋ยวผมคืนวันที่พี่มาเป็นวิทยากรนะครับ
โอเคเลย
ทำการแสดงจริงเลย
สวัสดีครับพี่โจ้ สวัสดีครับพี่โจ้ผมเดย์นะครับ ตอนนี้ผมเดือดร้อนเงินจริงๆพี่ผมขอยืม30,000ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมคืนให้วันที่พี่มาเป็นวิทยากร เหมือนไหมครับ จริงเหรอตัวจริงเสียงหล่อกว่าตั้งเยอะขอบคุณครับ
อย่าเลย นะอย่าเพิ่งมาแจ้งความ ผมมาวันนี้เนี่ยผมถูกบังคับให้มาเป็นวิทยากร ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ ก็ อย่างที่บอกกันนะครับว่า <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยมิจฉาชีพเอ๊ะเขามีเวลาให้ผมถึงกี่โมงนะ เที่ยงพอดีใช่ไหม เที่ยงคืน เที่ยงคืนนี่ผมน่าจะต้องไปอื่นนะ ก็จริงๆอย่างที่เรารู้นะครับผมเข้าใจว่า2วันที่เรามา นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คงจะมีการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของกลโกงต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพ ซึ่งเวลาเราพูดถึงมิจฉาชีพเนี่ย เราก็จะนึกถึงเรื่องของ call center ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พวกแก๊ง call center พวกอะไรต่างๆแต่พวกแก๊งเหล่านี้เนี่ยยังไม่น่ากลัวเท่ามิจฉาชีพแบบ มิจฉาชีพที่ไม่ใช่แบบมิจฉาชีพออนไลน์อ่ะ คนที่แบบขายสลากเนี่ย เราเคยเจอมิจแบบไหนบ้างฮะ
คอลเซ็นเตอร์
มาดึงไปเลยบ้างให้เงินปลอมบ้าง
น่ะ
นี่ก็เป็นมิจฉาชีพคืออะไรอ่ะมิจฉาชีพก็คือคนที่
มิจฉาชีพเหมือนกัน
ประกอบอาชีพแบบ ไม่สุจริตใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่จริงๆจะเรียกว่าอาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเขาทำประจำก็คงจะเป็นอาชีพแล้ว
<laughs>
ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ให้ทุกท่านมาเรียนเรื่องของการป้องกัน นะครับแต่ว่าผมอยากจะให้พวกเรามาเรียนรู้เพื่อที่จะตอบโต้ นะแทนที่เราจะมาป้องกันเนี่ยป้องกันอย่างเดียว บางทีก็
แล้วพี่มีอะไรไหมล่ะ
นะเราป้องกันจนเหนื่อยแล้วบางทีก็ต้องตอบโต้บ้างนะ เขายิงปืนใหญ่มาใส่บ้านเราเราก็ต้อง F16 อะไรกริปเป้นอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
หย่อนไข่ซะหน่อยนะครับ
ไข่ดิบหรือไข่สุกครับ
ก็ ผมจะมาแนะนำอาวุธ
ไข่ดิบหรือไข่สุกนะ
ให้พวกเราก่อน อาวุธจริงๆอาวุธพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีแล้วก็ต้องฝึกใช้ นะครับต้องฝึกใช้ให้แม่นหรือว่าต้องรับอาวุธของเราให้คมเนี่ย นะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าคืออะไร ส
สติ
ติ
สติครับ
ก็ไม่เป็นไรอันนั้นผมไม่ถือว่าเป็นอาวุธ นะ เทคโนโลยีที่มีอยู่ในมือเรานี่แหละ นะครับ โทรศัพท์มือถือ
อืม
นะครับหรือคอมพิวเตอร์ แล้วอาวุธ ชิ้นที่ดีที่สุดของเราที่อยู่ในมือถือและหรือคอมพิวเตอร์เนี่ย
ฉลาด
นะครับก็คือ Screen Reader มีท่านไหนที่ใช้ Screen Reader ยังไม่คล่องบ้างไหมครับ มีไหม เพราะฉะนั้นเราต้องไปฝึกใช้ให้คล่องนะ เราอย่าใช้แค่ปัดซ้ายปัดขวานะ Screen Reader เนี่ยมันทำได้มากกว่านั้น นะครับมันสามารถที่จะอ่านทีละตัวอักษรสามารถจะอ่านเป็นคำอ่านเป็นบรรทัดสามารถ copy ข้อมูลนู่นนี่นั่นต่างๆสารเพสารพัด นะครับโดยเฉพาะการอ่าน ที่มันมีความละเอียดมากขึ้นเนี่ยนะครับการอ่านทีละตัวอักษร นะครับเราต้องฝึกใช้มันให้ได้ นะครับเพราะอะไรซึ่งเดี๋ยวผมจะพูด ในเวลาถัดไปนะครับซึ่ง บนโทรศัพท์มือถือก็จะมี voice over กับ talkback ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะมี screen reader ตัวอื่นๆของบน Android อีกแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้
ครับ
นะครับถ้าเป็น screen reader ที่มันมาจากนอก store ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดคือผมจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า Screen Reader เนี่ย เป็นแอปหนึ่งที่มันเข้าถึงทุกอย่างบนมือถือเราได้ นะครับ เหตุที่ธนาคารบางธนาคารเมื่อก่อนที่มันมีปัญหากันเนี่ย ที่มันปิดกั้นเวลาเราใช้ screen reader เนี่ยเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้ปิดกั้น screen reader นะครับ แต่เขาปิดกั้นช่องทางที่ screen reader ใช้ นะครับ ก็คือตัว accessibility API นะครับ เพราะว่า screen reader เนี่ยมันเข้าถึงทุกฟังก์ชัน เข้าถึงทุกอย่าง เข้าถึงข้อมูลทุกประการที่อยู่ในเครื่องของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติ ผม อยากจะทำ screen reader ขึ้นมาหลอกพวกเราสักตัวหนึ่ง คือทำขึ้นมาแล้วให้พวกเราใช้งานได้จริงนั่นแหละ นะครับทำขึ้นมาแล้วให้พวกเราใช้งานได้จริง เราปัดขวาไปมันก็พูดว่าโทรศัพท์ปัดซ้ายมามันก็พูดว่าข้อความ เสร็จแล้วเนี่ยปลายทางผมก็ดักเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ เมื่อผมดักเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้เนี่ย นะครับ ผมก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่พวกเราปัดอ่านกันนั่นแหละ แต่แทนที่มันจะส่งไปให้ผมเป็นเสียงเนี่ยมันก็ส่งไปให้ผมเป็นข้อความเป็น text นะครับ เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปป้อน user ป้อน password นะครับ ผมก็จะเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ อันนี้หมายถึงว่า Screen Reader ที่ไม่ได้มาจาก store หรือว่า Screen Reader ที่ไม่ได้มาตรฐานที่ผลิตโดยผู้พัฒนาระบบ เองนะครับ เพราะฉะนั้น Screen Reader ที่แนะนำก็คือ Screen Reader ที่ถูกพัฒนาโดย ผู้พัฒนาระบบเอง นะครับ อย่าง ฝั่ง iPhone เนี่ยเราไม่ต้องไปห่วงกันแล้ว นะครับ เพราะไม่มีใครที่จะมาทำอะไรเขาได้ แต่ฝั่ง Android เนี่ยนะครับมีเยอะเหลือเกินนะฮะ Screen Reader หลายตัวเลยที่ผมเคยได้ยินเนี่ย นะครับ แล้วหลายๆท่านก็พยายามไปสรรหากันมาติดตั้งด้วย
อืม
ด้วยเหตุที่ว่าอะไร เฮ้ยมันใช้ง่ายเฮ้ยมันใช้ดี
อืม